สวัสดีครับ เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้เราจะพายายมาดูทุเรียนที่ อำเภอพรเจริญนะครับ จังหวัดบึงกาฬแม่อยากดูทุเรียนนะครับ วันนี้เรามาดูภูมิอากาศภูมิประเทศก่อนครับเบิง ฮ่าในต้นดอนแคนนะพี่น้อง ในกกคอนแคนเขานะ
ยางเขาก็ดี
โอ้โหคักเบาเนาะ
ยางเขาก็ออกนะ
ยางเขาก็ออกเต็มโป๊ะเต็มถ้วย นี่ฮ่าโต ห้วยเขาก็กั้นเก็บน้ำ ไว้ในหอมภูโอ้มันได้บรรยากาศภาคใต้อลีได้อันนี้นะ
อืม
เนาะแม่เนาะมึงเนี่ยมึงเนี่ยหมักปาล์มก็ได้พูดเนาะ
พูดปามเขาก็ชุกเขาไม่แห้ง
อืม อืมเฮ้ยมึงเนี่ยปลาแต่ปลาบอนอยู่วุ่นวุ่น
ลมลมฟองเด้เต้ลมลมลมเด้อลมเด้อ
อือหือมามามา เดี๋ยวเราจะถึงสวนทุเรียนโอ้ได้กินหอมหมักทุเรียนแล้ววะ อือหือโอ้ยทุเรียนอะไรป่านนี้เบิ้งเนี่ยแม่
พูดพูด
ปาดโท พี่ ตัดไปแล้วก็มี เอฟ ซี สวยขนาด
เพื่อ
โอ้โห
ต้นตกลกเป็น
เบิ้งเนี่ยหมักทุเรียนนะ คักว่ะ อือหือ มีต้นเดียวที่ต้นโชว์อย่างเดียวเลย <laughs> คักเว้ย
ตัดไปแน่แล้วครับนะ
เจ้าของสวนครับ เอฟ ซี นี่ สวนตั้งอยู่ไสไอ้
บ้านโนนสง่าตรงข้ามกับอัน วัดป่าโนนสง่า
จักปีแหละหมักทุเรียนทำนะ
ทุเรียนแปดปี
ทุเรียนแปดปีนะครับเอฟ
ครับ
ซี เบิ่งไง
อืม
ทุเรียนตึงๆเลย โลเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบ
มา ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊
แต่ว่าปีหน้าคันดกเลยสิเพิ่มอัพราคาขึ้นอีก
บนหน้าบ่แม่นธรรมดานะ
เว้ยเสียบัญชีได้ได้ได้
ถ้าว่ามันดกแทนที่ว่าจะลงราคา
บ่
แล้วดู
โอ้โห
มันขึ้นจากราคาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ซีมเบิ่งก่อนสิฮู้ว่า
มันอร่อย
เดี๋ยวว่าดี
นี่นะครับ เอฟ ซี
เห็นบอก
ทุเรียนพันธุ์อะไรยังก่อนนี่นะ
เห็นบอกเอาเลย
หมอนทองหมอนทอง
หมอนทองโอ้โหตึงมาก
ถ่ายไหม
เอาชิมคนละคำสิฮู้ว่า
ถ่ายแล้ว
น้ำคือ
มันแซ่บ
อือหือ
ขึ้นราคาก็ดีสมบ่
ว้า
เอฟ ซี มาเบิ่งไง
อืม
โอ้โหอันนี้ให้เปิดให้ซิมได้
โอ้โหเอาตีตี
อยากกินนะพ่อ
โอ้กินเบิดอัน
โอ้โห หมอนทองนะครับหมอนทอง
พอแล้วพอแล้วเฮานะ
หมอนทองระวังอ่ะ
ค่ะค่ะ อ่ะ
อ่ะ
ชิมสิ
แม่
อร่อยไหม
อืมอร่อยบ่สมสิขึ้นราคาเดี๋ยวจะสิบจักซาวบ่
อร่อยไหม อ่ะ อ่ะ
อร่อยมากมากอร่อย
อะไรเนี่ย
อ่ะ
มาก อร่อยมากมาก
ยายบ่ายผมมาบ่เคยยายบ่ายนะ
อ่า
ยายบ่ายมาชิมหมักทุเรียนให้บอกว่าทุเรียนอ่ะโอ้
มามาชิมทุเรียนเด้อ
ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมให้เห็นทั้งคนทั้งอันนั้นเด้อ
อย่าเฮ็ดเอาไม่หัวกัน เดี๋ยวกัน
อาสาวอ่ะเออเอออยู่ผุนเนาะสาวได้เลยเนาะ
พี่พี่ว่าถาม
แซ่บบ่อีแม่
ไปไหน
ถามห้ามถาม
คือตลาดบ่
ฮั่น
อร่อยมาก
โอ้โหเฮ้ยแบบนี้ไม่ไม่แบบนี้ไอผม
แล้วมีลูกชายอยู่ว่าไว้มาเห็นลูกชาย
กินอีกแค่สองวันกินได้ไหมนี่มีไหม
บ่มีเต็มเบิดแล้วครับ
ในสวนไม่มีตัด
บ่มีตัดกับ พร้อมที่ได้ส่งลูกค้า
ชิมชิม
หมายถึงว่าในสวน
แล้ว
ที่มันยกกิน
ที่จองหมดแล้วเอฟ ซี
โอ้จะพี่กระโดดโทษจังน้อยเลยจังน้อยเองจังน้อย
คือวันนี้ปีนี้เราจะได้กินแค่นี้
ได้ได้ได้แต่ซีมเลยล่ะ
โอ้โห แต่ว่าทุเรียนมันมันเมื่อกี้มันน็อกอากาศ
แล้วก็น้อยพูดเนี่ยมันก็บีบเป็น นั่น
อ่า
นี่
นะ
เขาเอาไว้ระบ่นี่นะ
มันเป็นห่วยจังน้อยเองว่ะ
ไม่มีชื่อหมดแล้วปะอันนั้น
เอาไปแล้วในต้นก็เบิดแล้วไอ้แม่
ในต้นก็ไม่มีเป็นอะไร
เบิดแล้วพอนะ
แม่คืออยู่นี่เลย
เขาจองหมดแล้ว
นี่ซีมเบิ้ง มันกินกับซีมเบิ้งรสชาติจะได้ฮู้
เป็นยังไง
แซ่บ
ฮะ
อ่า
อร่อยดี
ลุงกิมลุงหันมาชิมหน่อยมาชิมทุเรียนพรเจริญบ้าน
มันเป็นไรเด้อปะ
ป้อนแน่
ลุงผุยเลยนี่
เออ
ทำไมมัน
ยาย
มันนอนชนะเลยเขาว่าวันนี้นานๆ
ป้อน
โอ้โห
ว่าเลย
เออนั่นคืองานนะสาวหั่น
ฮะ
กินด้วย
ล่ะ
ฮะ
เบื้องต้นมัน
อาย
โอ้โห อือหือ
เบื้องต้นมันผลตัวมาพามาศึกษาเดี๋ยวมาเบิ่งหยังจะมากัน
อืม
อ่าตัว
ก่อนดูก่อน
เห็นไหมเห็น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 ลุงนิดบอก
ดูใหญ่ๆลูกใหญ่
มันสุดยอดจริงๆฮะ
แซ่บบ่
แซ่บ
สมสมแล้วนั่นบ่
อันนี้
มันเป็นโลบริเสียเอื้อ
บ่เท่าไหร่
ๆจักบาทเนี่ยนี่นะ
ติดเป็นโลกเอื้อ
ใหญ่ๆเนี่ยเขา
กัน
อ่ะ
เขียนว่า
ละสั่งหน่วยนี้ก็
จัก
เป็นกิโล
สิบ่อน
นี่
ฮะ
ลองชิมมึง
หกเจ็ดร้อยว่ะ
ที่อยู่แล้ว
นะ อืม
ปูเนาะ
อัน
พี่ฮะจะขึ้นราคาป่ะท่าน
ส่งส่งทางนอกก็หกกองเองจะได้คุยกันน้องก็มีแต่ในบ้านนั่นล่ะ
มาทางนี้วันนี้มาทางนี้มาทางนี้เข้ามานี่
ไปไปไป
แล้ว
ถ่ายรูปดูบ่เนี่ย
อย่าเบิ่ง
โอ
มามา
แน่นาง
้ยไปเบื้อง
ทางพี่เฮาทางพี่เฮา
เบิ่งก่อน
ต้นเพิ่นพุ่น ถามพุ่นวิธีขั้นตอนปลูกพุ่น
เอฟซี
ก็ตั้งกิโลแล้วก็โลหะ
มาเบิ่งหมักทุเรียน
สี่โลกว่า
โอ้โหทุเรียนครับหมอนทอง แปดปีกำลังออกดอกก็มี เอฟ ซี ดูดูดูทุเรียน โอ้โหเป็นไง สุดยอดนะครับ เอฟ ซี อันน้าสาวแกเธอแรกบอกฮั่นผมก็ยังว่าไปเบิ้งไปเบิ้งบ่แม่นผมบ้าบ้าหวายบ่แม่นผมมาผมจะให้เกษตรกรเห็นว่าอีสานบ้านเฮามันมันปลูกได้
เออมันปลูกได้เนาะ
ปลูกได้ยังว่าผมยังว่าตัดทุกอย่างนะปลูก แต่ของเพิ่นน้ำบ่นี่บ่เนี่ยหมากมันนะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิกลัวบ่ได้อยู่ได้เศร้าได้
โอ้น้ำมันเลยนะ
เขาเปิดระบบน้ำนะ
ต้องดุเธอ
น้ำ
เขามีน้ำหนอง
ได้นี่อืม
น้ำใส่สติกปึ๊บปึ๊บใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันอ่อนมันนั่นแหละ
ว้าย ลงทุนบ่แม่นน้อยเด้อ
เออภาพบรรยากาศ
โอ้ยครบกับดูสองหมดแล้ว
ทุเรียนเมื่อกี้ขนาดขนาดนี้อันนี้ขนาดไอ้น็อกอากาศนะครับ ถ้าไม่น็อกอากาศแล้วจะขนาดไหนดูดู ดูทุเรียนสิ
โอ้บ่ได้เห็นจักเทื่อเด้ออยู่ในนี่ก็บ่ได้ลงมาจักเทื่อ
ฮ่านขนาด ป้ายังบ่เห็นเนี่ยคือ
ตัวนี้ด้วย
อันนี้กำลังออกนี่นี่รอบหน้าได้กินตัวนี้
อืมอืมกำลังออก
มันหนกกับมี
อืม
มันนอกหน้ามันออก
นี่ดอกมันกำลังเป็นอีกเนาะ
ดอกมันกำลังเป็นอีกตัวนี้
มันก็เป็นซ้อนนี่
มันเป็นช้อนเหรอเนาะ
เออ เบิดรุ่นนี้กับรุ่นนั่นขึ้น
เอฟ ซี อันนี้ก็แก่แล้วดูแล้วลักษณะแก่แล้วนะครับแต่ว่า หมดครับปีนี้จองผมก็ไม่ได้กินแค่ได้กินแค่ที่เห็นในคลิปได้ชิม สุดยอดครับกินไม่ฉุน เนื้อมันหวานครีมอย่างนี้เลยนะครับนี่ดูมึงเนี่ยหน่วยนี่กับแก่เลยโอ้ยเพิ่นบุขายเขาบ่เลย นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาชมทุเรียนที่อำเภอพรเจริญนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับคุณพี่ศรีนะครับ เป็นเจ้าของสวน นะครับเพราะเจ้าของสวนเนี่ย เดี๋ยวผมจะถามว่าทุเรียนนี่ปลูกยากหรือเปล่านะครับเนาะทุเรียนถ้าปลูกยากป่ะครับทุเรียน
ถ้าคันเฮาบ่พร้อมก็ปลูกยากอยู่
ครับ
ต้องคันว่าพร้อมก็คือว่าพร้อมเรื่องระบบน้ำเฮา
สำคัญ
สำคัญทุกเรื่องระบบน้ำเฮานะ
เออ
ถ้าคันระบบน้ำเฮา
พ่อ
พร้อมกับ การที่เฮาจะปลูกทุเรียนก็ง่ายขึ้นมาเป็นจักกันหกสิบหรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นล่ะครับ
โอ
อื้ม เพราะว่าทุเรียนเนี่ยบางช่วงมันก็ต้องการน้ำบางช่วงมันก็บ่ต้องการน้ำเนาะ
ครับ
ส่วนมากหน้าแล้งมันก็สิต้องการน้ำสม่ำเสมอในหน้าฝนนี่เฮาบ่ฮดก็ได้เพราะว่าแต่โคนมันแปลน
ครับ อ๋อ
โคนมันแปลนจะให้มีหญ้านะ
ครับ นี่คือใจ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 สลักสำคัญเนาะ
อืมนั่นล่ะปุ๊
เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ มันมันมีอ่าการใส่ไอ้ยาเร่งดอกเร่งอะไรนี่เราเราเราจำเป็นป่ะ บ่จำเป็น
มันบ่แม่นมันบ่แม่นยามันเป็นปุ๋ย
อ๋อมันเป็นปุ๋ย
อืมมันเป็นปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยกระตุ้นคันคันว่าคันว่ายาก็คือพวกยาฆ่าแมลงฆ่าหยังเนาะ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นปุ๋ย
ครับ
บางอาจจะบางอย่างมันอาจจะเป็นเคมีบางอย่างมันอาจจะเป็นอัน ชีวภาพหรือเป็นสาหร่ายมันก็มีแล้วแต่เฮาสิเลือกใช้
ครับ
อืมอันนี้ก็เลือกใช้ พวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนน่ะก็ตามท้องตลาดอ่ะล่ะ ก็ทดลองไปอันใดเขาว่าดีก็ทดลองไป
กี่ปีแล้วครับในสวนนี้
นี่แปดปีเต็มพอดีนี่มื้ออื่นก็แปดปีแล้ว
ครับ เบิ่งเนี่ย เอฟ ซี มาเบิ่งหมากมาเนี่ยพวกเนี่ย อุ้ยหมากก็หมากแท้ๆหมากก็หมากแท้ๆสวนแปดปีแต่ว่าได้ผลผลิตกี่ปีแล้วครับพี่
ใช่ขึ้นไปละอ่า กับที่มันดกก็คือปีนี้แต่ว่ามันก็เป็นมาหลายปีละสองสามปีแล้วมันหักบ่ดกก็ได้ชิมนะ
ปีนี้ อ๋อแต่ปีนี้เนี่ยถือว่าดกเนาะแต่ถ้าอากาศไม่น็อกเรานี่ยิ่งจะดกกว่านี้
อืม อืมส่วน
มันร่วงไหม พี่
มันร่วงอยู่แล้วมันมันบ่แม่นอากาศนอกบ่นอกมันผลกระทบมันก็หลายอย่างคันเฮาน้ำเกินมันก็ล้นน้ำหน่อยมันก็ล้นหนาวเกินมันก็อยู่ที่เฮาสังเกต
โลน
สังเกตว่าเขาสวนมันนี่เออมันคือหนาวสิน้ำแห้งเขาก็ให้น้ำมัน
อื
น้ำหลายเขาก็ลดน้ำมันช่วงหนาวช่วงนอกแห้งนี่ต่ำกว่าสิบองศาเนี่ยเขาก็
ม
เขาก็อันโพดน้ำมันแน่
ครับ
โพดน้ำมันมันจะต่อกันมือแน่อาจจะสิ ยี่สิบนาทีกับเป็นสี่สิบจังสินะ
ครับพี่สมมติว่าเขาอันสิมาส้มสวนนี่เขามาทางใด ปีนี้ มาดูแต่ว่าผลผลิตไม่มี
เอากับ ตั้งพิกัดวัดป่าโนนสง่ากับมาฮอดแล้วตั้ง จี พี เอส
วัดป่าโนนสง่าอำเภอพรเจริญนะครับถึงแน่นอน
เออแล้วล่ะมอง ฮอดแน่นอนตรงข้าม
ครับมีเบอร์ป่ะมีเบอร์ป่ะ
นี่เบอร์กับศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
เก้าเก้าห้าสาม
เก้าเก้าห้าสามนะครับโทรมาด้วยครับเด เอฟซี
เออ
มาเบิ่งสวนพี่เขาเบิ่งส่งแล้วบอกห่วงความรู้
บ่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 
เกษตรกรท่านไหนอยากทราบข้อมูลในการปลูกทุเรียนมาขอความรู้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ศรีครับผมขอบคุณหลายๆครับครับ ท้ายนี้ก็อยากจะบอก เอฟ ซี ว่านะครับที่รักการเกษตรนะครับบ้านเราอีสานบ้านเราปลูกทุเรียนได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
บัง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 
สวัสดีครับ